การเพาะเลี้ยงเชื้อแบคทีเรีย Escherichia coli ด้วยอาหารเลี้ยงเชื้อ Eosin Methylene Blue
แบคทีเรีย Escherichia coli เป็นเชื้อแบคทีเรียประจำถิ่นที่พบได้ในลำไส้ของคนและสัตว์เลือดอุ่น โดยปกติจะไม่ทำอันตรายหรือก่อโรคร้ายแรง เมื่ออยู่ในลำไส้จะช่วยย่อยอาหารที่เรารับประทานเข้าไป แต่หากเชื้ออีโคไลลุกล้ำเข้าสู่ระบบต่างๆของร่างกาย ก็จะทำให้เกิดโรคติดต่อรุนแรง เช่น โรคติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะ และมีเชื้ออีโคไลบางสายพันธุ์ที่ทำให้เกิดโรคอุจจาระร่วงได้ โดยการปนเปื้อนของเชื้อในอาหารหรือน้ำดื่ม และเชื้ออีโคไลที่สามารถก่อโรคอุจจาระร่วงได้คือ Diarrheagenic E. coli จะมีกลไกการก่อโรค และสามารถสร้างสารพิษได้แตกต่างกันในแต่ละสายพันธุ์อีกด้วย
อาหารเลี้ยงเชื้อ Eosin Methylene Blue หรือ EMB อาหาร Eosin Methylene Blue Agar EMB สามารถจำแนกโคโลนีของเชื้อแบคทีเรีย Escherichia coli โดยผลบวกคือพบโคโลนีสีม่วงเข้มตรงกลางมีสีดำ อาหารเลี้ยงเชื้อ Eosin Methylene Blue Agar เป็นอาหารที่จุลินทรีย์ชนิดแกรมลบเท่านั้นที่สามารถเจริญได้ เนื่องจากเป็นพิษต่อแบคทีเรียแกรมบวก เพราะอาหาร Eosin Methylene Blue Agar มีคุณลักษณะพิเศษคือมีสาร Eosin Y Methylene Blue ที่สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียแกรมบวกได้
อาหารเลี้ยงเชื้อ Eosin Methylene Blue วุ้น สูตรอาหารเลี้ยงเชื้อ 1 เพปโทน 10 กรัม 2 เลคโทส 10 กรัม 3 ไดโพแทสเซียมฟอสเฟตโมโนไฮโดรเจนฟอสเฟต 2 กรัม 4 เมทิลีนบลู 0.065 กรัม 5 อีโอซินไวน์ 0.4 กรัม และวุ้น 15 กรัม วิธีการเตรียมอาหาร ตักอาหาร 37.5 กรัม ละลายในน้ำกลั่น 1 ลิตร นำไปต้มให้เดือดและละลายเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วจึงนำไปทำการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ที่อุณหภูมิ 121 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 15 นาที ตั้งไว้ให้อุ่นจนอุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียส จากนั้นนำไปเขย่าเพื่อให้เกิดการออกซิไดซ์ของเมทิลีนบลู และเพื่อให้ตกตะกอน
ภาพเชื้อแบคทีเรียอีโคไลที่เจริญในอาหารเลี้ยงเชื้อ EMB บวก MUG จากภาพเกิดสี green black เกิดจาก metallic sheen ได้ผลเป็นบวก โคโลนีมีสีเข้มม่วงตรงกลาง มีสีดำ และมีสีเขียวมันวาวคล้ายโลหะ สรุปผลการทดลอง จากการทดสอบเชื้อ Escherichia coli ด้วยอาหารเลี้ยงเชื้อ Eosin Methylene Blue Agar พบโคโลนีของเชื้ออีโคไลมีลักษณะสีม่วงเข้ม ในบริเวณตรงกลางมีสีดำ และมีบริเวณโดยรอบเป็นสีเขียวมันวาวคล้ายโลหะ